เพลงเข้ากับบรรยากาศการเดินมาก ไม่ต้องติดภารกิจต่างๆ สำหรับการออกกำลังกายตาม mission ที่กำหนดไว้เหรอคะ สัปดาห์ที่แล้วได้แค่2วันนะคะ เพราะว่าวันที่3เนี่ยฝนตก พออีกวันนึงต้องไปเลี้ยงหลาน พอเมื่อวานก็ต้องไปร่วมงาน สวดอภิธรรมศพ ก็เลยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสัปดาห์นี้ เราจะชดเชยให้ได้เป็น4วันเนาะ บอกว่าเนี่ยถ้าเราไม่ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเราต้องใช้พลังกำลังกายค่อนข้างเยอะ ทั้ง ต้องบิวทุกวัน นะคะทั้งเรื่องจิตใจและเรื่องร่างกาย เราไม่ใช่บิวให้ผู้สูงอายุเท่านั้น ต้องบิวให้กับตัวเองด้วยค่ะ ถ้าตัวเอง ไม่มีพลังพอใจไม่มากายก็ไม่ได้เนี่ย การดูแลให้ท่านอื่น หรือการดูแลให้ผู้สูงอายุมีความสุขใจสุขกายได้มันก็อาจจะยากนิดนึง เมื่อวานนี้นะคะก็ได้เจอ ลูกค้า ซึ่งเขาอะลูกค้าท่านนี้ได้ฝากคุณแม่ไว้ จะครบปีละลูกค้าก็ถามว่า ตอนนี้คุณแม่มาอยู่บ้านกับพลังใจได้จะครบปีแล้ว แล้วก็ดูเห็นว่าคุณแม่เนี่ย สุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยสุขภาพจิตเนี่ย ดีขึ้น ลูกค้าถามว่าถ้าดีขึ้นแล้วเนี่ย อาจจะขอรับคุณแม่กลับไปดูแลต่อที่บ้านเนี่ย ทางบ้านพลังใจจะ ขัดข้องอะไรไหม ก็ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ขัดข้องค่ะ เราดีใจด้วยซ้ำที่บ้านพลังใจเนี่ยสามารถดูแลคุณแม่เนี่ย ให้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี และสามารถที่จะกลับไป ดำรงชีวิตต่อได้ที่บ้าน ซึ่งอันเนี้ยก็เป็น เป้าหมายอันนึงของเรานะคะว่าถ้า คุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุของท่านเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเรา แล้วก็ สุขภาพกายสุขภาพจิตดีขึ้นแล้วเนี่ย ลูกๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ รับท่านเนี่ย ไปดูแลต่อที่บ้านได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะทางบ้านเราเนี่ย ก็จะมีการแนะนำต่อด้วยว่า จะต้องดูแลท่านยังไง อย่างเช่นเมื่อ วันที่ 15 ที่ผ่านมาเนี่ย คุณย่านะคะก็ได้ กลับไปที่บ้านที่มหาชัยแล้ว ลูกๆบอกคุณย่าแข็งแรงแล้วก็ได้นำพาคุณย่าน่ะกลับไปดูแลเองที่บ้าน ซึ่งทางเราเนี่ย ก็ได้แนะนำวิธีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่าเช้ามาเนี่ย จะต้องวัดสัญญาณชีพเนี่ย4ตัวยังไงบ้าง ก็จะให้แบบฟอร์มไปด้วยนะคะแล้วก็ การจัดยาต่างๆเราก็จะมีฟอร์ม list รายการยา ไปให้ว่าตอนนี้คุณย่าเนี่ย รับประทานยาทั้งหมด11ตัว มียาก่อนอาหารกี่ตัวหลังอาหารกี่ตัว ยารอบเที่ยงมีไหมรอบเย็นมีไหมอะไรเงี้ยซึ่งยาบางตัวเนี่ย อาจจะไม่ได้ให้ทุกวัน1สัปดาห์ให้ทีหนึ่ง อันนี้ทางบ้านพลังใจเราก็มีแบบฟอร์มให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่ผู้สูงอายุของท่านเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วคนดูแลหรือลูกๆที่ดูแลเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจถึงวิธีการดูแลเนี่ย ว่าจะต้อง มีขั้นตอนหรือทำอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถที่จะ โทรมาหาหรือส่งไลน์มาหาพี่ตุ้มและทีมงานได้นะ ซึ่งทางบ้านเราเนี่ยก็ จะมีคำตอบแล้วก็ไม่ได้คิดค่าบริการเพิ่มค่ะ ก็จะแนะนำไป